นะคะ มาแล้วอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตยังไงนะคะ พรที่เราขอเนี่ย เราจะได้รับ ให้เชื่อตามสามเสาหลักนี้นะคะ แล้วคุณจะได้ค่ะ ให้คุณใช้วาจาของคุณให้ประกาศสิทธิ์แบบนี้นะคะ ข้าพเจ้า นางสาวเอ่ยชื่อตัวเองค่ะ นิตยากรโสภา ผลบุญใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยสวดมนต์มาทุกเล่ม หรือแม้กระทั่งใส่บาตรทำสังฆทานทำตามศรัทธาร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรม หลายตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ ขอความตั้งใจดีของข้าพเจ้านี้ ขอผลบุญขอแสงสว่างนี้ แผ่ไปให้ทั่วจักรวาล ขอให้เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน หรือพญานาคทุกตระกูล ขอให้ท่านรักและเมตตา ขอให้ท่านได้รับผลบุญกุศลนี้ กับลูกกับข้าพเจ้าด้วยเถิดขอให้ลูกมีความสุข ขอให้ลูกลืมความทุกข์ ขอให้ลูกพ้นทุกข์ มีปัจจัยเลี้ยงตัวเองไปยังพระนิพพานด้วยเถิดอยากได้เงิน100 ล้าน มีเงินเก็บเป็น100 ล้าน ก็ขอให้สมปรารถนาดังใจหมาย อยากได้เงินสัก100,000มาเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ขอให้ได้เงินแสน ตอนนี้ลูกขายเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ อยากได้กำไร200,000 บาท ก็ขอให้ลูกได้กำไร200,000ด้วยเถิดตอนนี้ลูกขายขนมฝักบัว ลูกไม่ขออะไรมากมาย ลูกอยากได้กำไรวันละ600 บาทขึ้นไป ก็ขอให้ลูกขายดีขายปัง ขายหมดเกลี้ยง ลูกจะลองตั้งใจทำว่ามันจะได้เท่าไหร่ อ่ะ อย่างเงี้ยครูก็ตั้งใจทำได้เท่าไหร่ครูก็ดีใจนะคะ มันก็เป็นพื้นฐานที่แบบว่า <coughs> เราเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ไม่ทำเนาะสำหรับครูใช่ไหมครูก็เลยว่านะ <coughs> ลองตั้งใจทำอีกสักตั้งหนึ่งมันอาจจะทำให้ชีวิตของเราอ่ะ ดีขึ้นก็ได้ ดีขึ้นของครูคือหมดหนี้แค่แบบไม่กี่พันเนี่ยระหว่างทางกับใน1 ปีเนี่ยหนี้ก็30,000 กว่าบาทก็ขอให้มันหมดไป ขอให้มีหนทางทำอาชีพเพิ่ม หรือขายของออนไลน์ปังๆ ได้มีเงินใช้หนี้ใช้สินของตัวเองและแม่ให้หมดไป หรือครอบครัวที่มีอยู่ก็ขอให้มลายหายไป